กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ Elife EBiz ครับ คุณชิดธรรมเรื่องของเนี่ย Location Based Service เนี่ยครับ
Location Based Service โอเค
มันคืออะไรครับ
ครับ คือเอาพูดถึงหลักการทำงานของมันก่อนนะครับก็คือโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆเนี่ย
อ๋อหลักการทำงาน อืม
รุ่นใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากค่ายไหนก็ตามมันจะมี จี พี เอส อยู่
จี พี เอส นะ
อ่า Go Global Positioning System นะครับ เป็นชิปเล็กๆฝังอยู่
Global Positioning System อือฮึ
ครับ ก็มันจะลิงก์กับดาวเทียม
อ๋อ
นะฮะ ที่เราที่ติดรถยนต์เนี่ยก็จะคล้ายๆกัน
อือฮึอือฮึ
แต่นั่นก็เป็น navigator ในการนำทางที่เราใส่เข้าไป เนี่ยเวลาไอ้โทรศัพท์เนี่ยมันอยู่ที่ไหนเนี่ยถือเราไปที่ไหนมันก็จะรู้ตำแหน่ง นะครับทีนี้กลับมาถึงว่าสมมุติว่าเอาสนุกสนุกก่อนให้เห็นภาพชัดเจนเนี่ย สมมติคุณสุภาพสตรีอยากจะติดตามพฤติกรรมสามี
อือฮึ
นะฮะไม่มีอะไรมากเลยซื้อ iPhone หรือว่าซื้อโทรศัพท์ดีๆให้เครื่องหนึ่ง
ที่มี จี พี เอส
อ่า
Global Positioning Service
อ่า
อ่า เดี๋ยวย้ำนะไม่เป็นต้อง
แล้วก็
iPhone นะ เพราะ iPhone จะราคาสูงไป
อ่าอะไรก็ได้ที่มันมีอ่าที่มันมี
ย้ำอ่าที่มันมี จีพีเอส
จี พีเอส
ตอนไปซื้อบอกต้องเอา
อยู่
จี พี เอส มาแล้วยังไงต่อ
อ่า อ่าที่มันใช้ WhatsApp ได้
ใช้ WhatsApp ไปด้วยอ่า
อ่า ใช้ WhatsApp ได้ด้วยใช้ Google และติดจูดได้คือต้องต่อเน็ตให้ด้วยนะ
อ่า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 
แล้วก็สอนสามีใช้
ครับ
คือผมเนี่ยได้ไปสอนผู้ใหญ่มาแล้วจริงๆสอนนายพล ผมบอกนายพลอย่าให้เมียใช้นะ
อย่าให้เมียใช้
ใช่
เพราะ
จะตามได้
อ
อ่าโอืเค
ม
ให้ดู ให้ดูว่าเขาให้เขาเขาทำกันยังไงนะครับ กรณีอย่างนี้สมมุติว่าเปิดไอ้ โปรแกรมอย่างนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเขาเปิดโปรแกรมอย่างนี้ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมฮะ อ่าดูสมมุตินะฮะผมจะให้เห็นภาพ นี่ สมมุติว่าอ่ะของโปรดิวเซอร์เรา นี่ครับ ไหนเธอบอกหน่อยสิตอนนี้อยู่ตรงไหน
อืม
ไม่ต้องถาม
กดยังไงครับ
แชร์ location มาหน่อยนี้ครับกดตรงนี้ และแชร์ location ปุ่มนี้นะฮะ
อันสุดท้าย
ปึ๊บ อ้าวเดี๋ยวดูสิ
ไม่ใช่อันสุดท้ายเลยพี่เมื่อกี้ผมกดผิดอันสุดท้ายสุดท้าย
นี่เนี่ยแป๊บนะฮะ เอออันอ่า location
มันแชร์ content นั่นแชร์ location อันสุดท้าย
นี่ฮะปึ๊บ เราก็จะส่งไปให้เขา นี่ตอนเนี้ย โอ้นี่โชคดีมาละ โอ้โหท่านผู้ชมฮะ
โชคดีคืออะไร
เพิ่งเห็นว่ามันมีมันมีให้ให้เลือกใกล้ๆสมัยก่อน
ไม่บอกเป๊ะ
เออเมื่อก่อนไอ้เนี่ยเพิ่งเห็นวันนี้เดี๋ยวนี้แต่ว่าปรับเปลี่ยนละ
คือตอนนี้คือตอนนี้โปรแกรมแอปพลิเคชันของคุณชีพธรรมชื่อ WhatsApp เนี่ยมีการอัปเดตแล้วสมัยก่อนเนี่ยกดปุ่มเดียวไปเลย
อ่า ใช่ ตรงนี้เลยอ่า
ซึ่งไม่มีบอก select ให้เรานี่เรา
ใช่อันนี้บอกให้เลือกว่าอยู่แถวๆไหน
เราบอกบริเวณอ่า
บริเวณ
บายเบี่ยงไปได้นิดนึงอ่าไม่เป๊ะทีเดียว
อ่าครับอ่า ครับสรุปนี่แหละครับก็คือโอ้โหตายเลย จะไปบอกว่า มากินข้าวกับเพื่อน
ที่หนึ่งกับที่หนึ่งมันคงไม่ได้ละอ่า
อ่า จะบอกว่าเนี่ยมากินข้าวกับเพื่อนแถวสยามแต่ตัวเองอยู่แถวเพชรบุรีตัดใหม่
อ่า
เออ
อันนี้เกินเกินเหตุ
อ่าเกินเหตุ
เกินเหตุ
พอนี้ปุ๊บรู้เลยโกหกคือนับจากนี้ไปเนี่ยมันจะไม่เป็นอย่างนี้ละทีนี้
อืม
โอเค concept เนี่ยก็ถูกนำมาใช้กับธุรกิจ
อืม
นะครับ คอนเซปต์นี้มาถูกมาใช้ในธุรกิจก็คือเขาก็เอามาใช้ว่าจะเอามาใช้กับในเชิงของเอ่อจะเอามาทำการตลาดได้ไงเอามาทำธุรกิจได้ยังไงเช่นพอใครมาที่เนี่ยปุ๊บเนี่ยนะครับกดเช็คอินกดเช็คอินแล้วบอกว่าอยู่ตรงเนี้ยรับน้ำผลไม้ไปรับหมอนไปนะครับหรือว่ามีส่วนลดให้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืมฮึ เมื่อก่อนผมงงว่าทำไมเจ้าของร้านต้องให้ให้ให้ของ
ครับมันก็เอามามันก็เป็นการในเชิงของการทำการตลาดครับท่านผู้ชมครับ
กับคนที่มาเช็คอิน อ๋อฮะ
คืออย่างนี้ครับอ่ะเอาของจริงกันดีกว่าอย่างเงี้ยโปรแกรมหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากที่สุดอันหนึ่งนะครับก็คือโปรแกรม Foursquare
Foursquare
Foursquare ครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยว
Foursquare คืออะไร
Foursquare Foursquare เนี่ยก็เป็นแอปแอปอันหนึ่งที่จะติดตั้งอยู่บนโทรศัพท์มือถือนะครับเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งจะติดตั้งอยู่บนโทรศัพท์มือถือนะครับเราก็จะเห็นว่าเพื่อนเราอ่ะอยู่ตรงไหนบ้างนะครับนี่มันมีอะไรทานบ้างนะครับนี่ครับสถานที่ใกล้ๆนี้เนี่ยนะครับเรามาถึงแล้วก็มาเช็คอินปุ๊บเลยนะครับนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะเราจะรู้เลยว่าเพื่อนของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนกันบ้างเห็นไหมครับ
อ่าฮะอ่าเห็นละเห็นละอ่าฮะ
เห็นขึ้นมายังครับ
ไอ้กลมๆสีฟ้านี่คือคือคุณชีพธรรม
คือที่เราอยู่
และสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมคือเพื่อนเราอยู่ที่ไหนกันบ้าง
คือเพื่อนเรา ที่กระจายอยู่ในที่ต่างๆนะครับเราก็จะรู้เลยอ๋อตอนนี้คนนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อืม
ถ้าเขาเช็คอินนะ
อือฮึ
อ่านะครับทีนี้มันก็เอาถูกนำมาใช้ในเชิงของการตลาดนะครับถูกใช้ในเชิงของการตลาดเช่น
เดี๋ยวก่อนเหตุผลหลักๆของการเช็คอินคืออะไรครับ
เหตุผลหลักๆก็คืออ่าก็คือหนึ่งให้แบรนด์ของเราเป็นที่รู้จัก
อืมฮึ
อ่าร้านของเราเป็นที่รู้จักมากขึ้นเพราะมันจะมีมันจะมีคนที่เข้ามาใช้บริการอย่างเช่นเราไปเที่ยวคุณซีเกิดมีทำร้านอาหาร
อ่าเปิดอยู่แถวทาวน์อินทาวน์
ร้านซีอ่า
อ่า
ใครมาเข้ามาเช็คอินมาถึงปุ๊บอ่ะเข้ามาถึงปุ๊บ
อ๋อเข้าใจแล้วคือไอ้คนคนที่เช็คอินเนี่ยมันมีเพื่อน
ใช่
ใช่ไหม
แล้วก็บอกเข้าไปในโซเชียลมีเดีย
อ่าเพื่อนก็จะงงว่าทำไมไปทาวน์อินทาวน์ไปทุกวันไปทำไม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 อ๋อ
อ่ามากินข้าว มากินข้าว มากินข้าวร้านในซี
อ่า
เขาก็จะบอกต่อไปเวลากดเช็คอินปุ๊บมันจะถูกเชื่อมโยงครับท่านผู้ชมครับถูกเชื่อมโยงกับ
ครับ
Facebook หรือว่า Twitter หรือว่าอย่างหรือว่าอย่างล่าสุดเนี่ยที่ถ้าถ้าได้ดูเอ่อเดี๋ยวใครนะคุณโน้ตอุดม
อ้าวโนโดนทำไมครับ
โน้ตอุดมแต้พานิชที่เขาบอกเดี่ยวก้าวว่าวัฒนธรรมใหม่ของคนไทยอ่ะ
อืม
คือต้องเช็คอินก่อน ไปดูอาหารถ่ายรูปแล้วก็เช็คอิน
อืม
<laughs> ตลกตลกนะก็คือเช็คอินพอเช็คอินปุ๊บ มันก็จะแชร์เข้า social media เลย
อืม
นะครับอ่า
ก็จะรู้ว่า คนคนเนี้ยมากินอาหารร้านนี้อยู่ตำแหน่งพิกัดนี้
ใช่
location base ตรงนี้ตำแหน่งซอกซอยนี้
ใช่ ใช่ ใช่
อ่าอาจจะใส่คอมเมนต์ลงมาด้วยว่าอร่อยไม่อร่อย
อ่า อย่างเงี้ย สมมติถ่ายรูปคุณซีตอนเนี้ยถ้าผู้ชมว่าสมมติไปร้านอาหารนะถ่ายปุ๊บ
ก็จะบอกว่า มันไม่เหมือนกล้องทั่วไปถูกไหมครับกล้องทั่วไปถ่ายแล้วเสร็จจบนี่ถ่ายเพื่อจะบอกได้ว่าภาพภาพเนี้ย
ครับ
ถ่ายจากที่ไหน
นี่ฮะ มันจะถูกโยงเข้ามาอย่างนี้
อ่ะขอกล้องหน่อยครับ
นี่มี Facebook มี Twitter นี่ฮะ นี่ครับ เห็นไหมเราก็เปิดพอโพสต์ไปคนก็จะรู้ทันที แล้วก็บอกพิกัดด้วย อันนี้คือ Location Base Service มันจะอยู่ถูกอยู่ในโปรแกรมใหม่ๆ ตลอดเวลานะครับ อ่า ทีนี้ <coughs> เข้าไว้ใช้อะไรเวลาเช็คอินนะครับ เอาไว้ตอบแทนพวกคนที่จะมาเนี่ยมีแรงจูงใจสมมุติผมเดินไปเช็คอินในร้านแถวนี้ปุ๊บ โอ้ ตอนแรกว่าจะไปร้าน A
อืม
เฮ้ย ร้านนี้มีส่วนลดให้มากกว่า สมมุติเป็นพิซซ่าเหมือนกัน สามร้านติดติดกัน
อืม
ร้านนี้มีโปรโมชั่นสำหรับเช็คอินให้ เอ๊ะเราก็มาร้านนี้ดีกว่า อย่างนี้เป็นต้น
แล้วเจ้าของร้านผมงงว่าเจ้าของร้านทำไมทำไมต้องให้เช็คอินเดี๋ยวก่อนนะรูปแบบเดิมๆก็คือว่า คนเดินเข้าร้าน
อืม
นั่งสั่งจ่ายตังค์กินจบรู้แค่สองคนเจ้าของร้านกับลูกค้ารู้แค่สองคนแต่นี้รูปแบบใหม่คือ
อืม ครับอืม
ลูกค้าเดินเข้าร้านเช็คบอกชาวบ้าน
ครับ อืม
กินกันเหมือนเดิมจ่ายเงินเหมือนเดิมอ๋อแต่ว่าคนที่เข้ามากินเนี่ย
มันเป็นนี่เพราะว่าไอ้ตัวนี้ไงพฤติกรรมเพราะว่ามีตัวนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ต้องการจะบอกเพื่อนแบบเป็น
เพราะเขา เพราะ
social status อย่างหนึ่งท่านผู้ชมลองคิดดูสิครับว่าสมมติไปทานโอเรียนเต็ล
อืม
ไปห้องนอนบางดีไปหลอดจิมโอ้โห
อ่าดูดีดูดีดูดีก็ต้องบอกชาวบ้านดิ
ชาวบ้านเฮ้ยวันนี้มาโอเรียนเต็ลนะเป็นการบ่งบอก
เออมาโอเรนเตลนะอ่าฮะ มันบ่งบอก
สถานะอย่างหนึ่ง
status อย่างหนึ่ง
อ่าคือคนเราเนี่ยบ่งบอกคุณไปกินร้านลาบคุณจะบอกใช่ไหมอาจจะมีอาจจะมีแบบ
อาจจะมีมีมี
อาจจะมีคนบอกอยากอยากบอกอ่าอาจจะแบบวันนี้อยากโลโซใช่ไหมแต่พวกไฮโซไปเดินไหนวันนี้ไปเดินอ่าที่กรุงเทพเป็นงี้ฮะตอนนี้เอ่อเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ด
ก็ฉันอยากมาร้านลาบอ่ะอ่าอ่า อ่า อืม
อ่าอย่างเงี้ย
ก็ต้องบอก
ไปอะไรท่านผู้ชมทราบไหมครับไปถ่ายรูปเขาจะทำไอ้ซุ้มอ่ะ
อืม
สวยๆถ่ายรูปแล้วก็แชร์ให้เพื่อนดูว่าฉันมาเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดแล้วนะ
พอคนเห็นปุ๊บเฮ้ยไปทางโน้นจะดูเฮ้ยทำไมก็อยากจะไปมั่ง
อ่า อ่า
ที่ตรงนั้นน่ะ
แล้วบางคนเนี่ยเดี๋ยวนี้ไปสุวรรณภูมิ
อืม
ก็ไปเช็คอินตรงสุวรรณภูมิ
อ่ะจะบินแล้วฉันจะบินแล้วอ่าจะบิน
จะบินอยู่ gate นี้ รู้สึกโอ้โหเที่ยวเมืองนอก
อ่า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 
แต่ ผมไม่เห็นเลยไปบขสเช็คอินหมอชิด
มันน่าบอกไหมล่ะ
<laughs> นะบอกแต่ผมจะทำอ่ะผมชอบ
เอาคุณชอบบอก
อ่ะผมชอบผมชอบหมอชิด
อ่าอ่า อ่าอ่า
หัวลำโพง นะมันก็จะเห็นไหมมันก็ก็จะมี segment ที่แตกต่างกัน
ก็แตกต่างกันแตกต่างกัน แตกต่างกันคนที่หมอชิดอาจจะสมาร์ทโฟนน้อยหน่อยอ่ะคนที่ไป
อ่า
สมาร์ทสมาร์ทโฟนเยอะหน่อย
แต่เชื่อเลยครับวันหนึ่งไอ้พวกอย่างเงี้ย
มันต้องเกินเมือง
เป็นเรื่องธรรมดาสมัยก่อนอ่ะโทรศัพท์มือถือแค่เป็นแสน
อืม
เดี๋ยวพวกเนี้ยมันจะเป็นเรื่องธรรมดาเลยครับท่านผู้ชมครับจริงๆ
ถามเรื่องนึงครับคุณชิดทำเรื่องข้อมูลประชากรคนใช้ Location Based Service มากเป็นยังไงมากน้อยขนาดไหน
โอ้โหนี่เลย ครับจากหนังสือ iMarketing สิบจุดศูนย์ นะครับ เขาบอกว่า Location Base เนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นการวิจัยประกรณ์สันติ
เขาเป็นใครครับ
สุนทรกุลนะเป็นผู้ก่อตั้งเว็บไซต์เด็กดี ดอท คอม นะครับ
เด็กดี ดอท คอม
เขาบอกว่าผู้ชายจะใช้มากกว่าผู้หญิงนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ชมครับ
ผู้หญิงน้อยหน่อย
ก็ช่วงอายุ ที่เยอะสุดนะ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ เป็นอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ เนี่ย ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เออแปลกนะอาจจะมีกำลังซื้อมั้งอันนี้ข้อมูลนี้อาจจะ เมื่อ
ก็มันมันไม่ถูกดีตอนนี้นี่ไอ
อ่าเพราะเพราะว่า
ไอโฟนตัวหนึ่งก็สองหมื่นนะครับ
ใช่แต่ว่ามันจะอาจจะมีเดี๋ยวนี้ผมเห็นเครื่องแบบซัมซุงอะไรอย่างเงี้ย มันจะถูกลงสี่ห้าพัน
อ่าฮะ
นะฮะแต่ว่าอันนั้นอาจจะไม่มี location based service
อ่าใช่ไม่ไม่มี
นะครับ
จี พี เอส
ครับ กลุ่มอายุ ยี่สิบสองถึงสามสิบสี่ นี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับก็ถือว่าก็โอเคนะครับอันนี้ก็คือ
น้อยลงมาหน่อย
ก็คือตัวอย่างของ location based service นะฮะ
สรุปหน่อย location location base คืออะไรยังไง
มันก็เป็นลักษณะของ เอ่อบริการ นะครับที่ โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่เนี่ย มันถูกเชื่อมโยงกับ ชิปของ จี พี เอส
อือฮึ
เวลาพกไปที่ไหนเนี่ยก็จะติดตามตัวของเราไปด้วย
อืม
นะครับแล้วคนคน คนที่คิดแอปพลิเคชันเนี่ยก็มาครอบไว้
อืม
เวลาเดินทางไปที่ไหนนะครับหรือว่าจะไปทานอะไรเนี่ยมันจะมีระบบในการบอกไว้คือมันมีแอปหลายอย่างที่เยอะมากเดี๋ยวช่วงสองผมจะแนะนำเป็นตัวตัวให้
ครับครับ
นะมันมีวิกิฮูดอันนี้อาจจะไม่ค่อยรู้จักกัน
เริ่มงงแล้วเริ่มงงแล้ววิกิพูดคืออะไร
อ่าวิกิฮูดอ่าถามว่าวิกิฮูดรู้จักวิกิพีเดียใช่ไหมวิกิพีเดีย
มันวิกิวิกิเหมือนกันนะน่าจะใกล้เคียงกัน
อ่าวิกิเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวฝากท่านผู้ชมไว้ก่อนนะฮะว่าเดี๋ยวลองไปดูว่าสมมุติว่าวันหนึ่งท่านผู้ชมต้องเดินทางไปต่างประเทศ
อ่า
หรือว่าไม่ต้องอะไรไปเชียงใหม่คุณซีเคยไปเชียงใหม่ไหม
เคยครับ
เคยเคยไปไหม
เคยเคย
เคยไปครั้งเดียวไปศรีสะเกษสมมติไปศรีสะเกษ
โอ้โหไก่ตาแตกแล้วไก่ตาแตกแล้วใช้เลยนี่เลยใช้นี่เลย
อ่าศรีสะเกษไม่เคยผ่าน วันหนึ่งต้องไปอ่ะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะใช้เนี่ยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปพบกันครับช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ
ครับ